สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ ครั้งนี้จะเป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2564 นะคะ ชาวราศีพิจิกวันที่จะยึดตามแบบตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูวันที่ได้นะคะในช่อง description ด้านล่าง ซึ่งก็คือคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลาย ให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะคะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนั่นเองนะ มาดูพลังงานภาพรวมของชาวราศีพิจิกนะคะ มีสัญญาณออกมาบอกว่าชาวราศีพิจิก คล้ายๆว่าคุณอยู่ในช่วงการเยียวยาหัวใจนะคะ อยู่ในโหมดการทำใจ การเยียวยาหัวใจ การสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของคุณนะ ชาวราศีพิจิกบางคนมีสัญญาณของการเดินทางนะคะการเดินทางไปต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะ การ movement การโยกย้าย การเปลี่ยนงานนะคะ หรืออาจจะเป็นการย้ายบ้านใหม่ก็ได้ การย้ายถิ่นฐานอะไรประมาณนี้เลยนะคะ คล้ายๆว่าโหมดของการดูแลหัวใจของคุณเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตนะ สัญญาณออกมาสวยมากรูปแบบการปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณจะนำมาซึ่งความสำเร็จนะคะ The World ขึ้นเนี่ยแสดงว่าทุกอย่างที่คุณปรับเปลี่ยนเดินทาง ทุกเรื่องราวในชีวิตจะมีการ move ไปเคลื่อนที่ไปในทิศทางแห่งความสำเร็จนั่นเองนะคะ มีสัญญาณของการได้เจอคู่ครองคู่แท้ด้วยนะ พลังสวยมากเลยนะ สิ่งที่หัวใจของชาวราศีพิจิกอาจจะรอคอยอยู่นะคะผู้อ่านแอบเห็นสัญญาณอยู่2สัญญาณย่อยนะ คือสิ่งที่คุณกำลังรอคอยนะ ชาวราศีพิจิก สัญญาณที่1คือ อาจจะเป็นการรอคอยที่จะสร้างครอบครัวหรือว่าสร้างอนาคตร่วมกัน คือมีแผนอนาคตร่วมกัน กับคนรักใหม่ก็ได้นะคะ เป็นคนรักใหม่ของคุณนะคะ แล้วคุณกำลังรอคอยจังหวะเวลา ที่จะทำให้ทุกเรื่องราวประสบความสำเร็จอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ เหมือนให้เป็นไปตามแผนเนาะ แล้วอีกสัญญาณหนึ่งนะคะ เป็นสัญญาณของการที่คุณคิด ว่าคุณจะกลับไปคืนดีกับคนรักเก่าดีไหม เป็นสัญญาณเหมือนคุณอยากรีเทิร์นไปหาใครคนหนึ่งอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็รอคอยจังหวะเวลาอยู่ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ทิศทางไหนที่คุณเลือกก็ขึ้นกับพลังของคุณเองด้วยนะ ชาวราศีพิจิก ด้วยพลังทิศทางของคุณ คุณจะเลือกทิศทางแห่งความสำเร็จนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่งนะ สิ่งที่น่ารักมากๆเลยก็คือว่าคนในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เขาจะยอมคุณทุกอย่างเลยนะคะ คือเขารักคุณมาก แล้วก็เขายอมคุณนะ ทุกเรื่องเลยนะ พลังออกมาดีๆเลยนะคะ มาดูพลังของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤษภาคมนะ ในหัวใจของคุณเหมือนมีเงาในอดีตเข้ามานะ จากที่เห็นพลังงานนะคะ เหมือนมีทั้งคนเก่าคนใหม่หรือ มีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามา แต่หัวใจของคุณอาจจะมีเรื่องราวหรือมีเงาในอดีตซ่อนอยู่นะคะ จะมีสัญญาณว่าทิศทางที่คุณเลือกจะเป็นทิศทางแห่งความสำเร็จอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะ มีสัญญาณของการแต่งงานในบางคู่นะ มีสัญญาณของการได้รับข่าวดีด้วย อะไรบางอย่างที่รอคำตอบอยู่นะคะ เหมือนมันจะพลิกผันไปยังข่าวดีนะ สัญญาณว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีแผนที่จะ move on ไปข้างหน้านะคะ มีสัญญาณการขอแต่งงานเกิดขึ้นด้วยนะ น่ารักมากๆ กรี๊ดยาวๆสวยงามมากๆเลยนะคะ ณ ตอนนี้เหมือนเป็นจุด พลิกผันหรือเป็นจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่คุณต้องมีการตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจนี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จความแฮปปี้สดใสในชีวิตนะ เหมือนคุณจะเริ่มมองถึงการคิดเรื่องของการมีความรัก การขอแต่งงาน หรือว่าการสร้างอะไรบางอย่างคู่รักในความสัมพันธ์นะคะ ที่นำไปสู่ความอบอุ่นในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะ มาดูพลังของคู่นะคะ หรือพลังของคนคนนั้นในความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนะ ต้องร้องว้าวเลยสัญญาณ เดวิลขึ้น นั่นหมายถึงเป็นคามา เป็นคู่ที่ผูกพันกันมานะคะ ตั้งแต่อดีตชาติเลยนะ แล้วก็ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะมีเหมือนแรงดึงดูด มันช็อตนะ <laughs> มันช็อตนะคะ คือมีความผูกพันอะไรที่ลึกซึ้งมากๆในหัวใจของคุณนะคะ ตัวเขาเองคนคนนี้สัญญาณดีมาก10เหรียญ เป็นคนที่มีความมั่นคงเรื่องฐานะการงานการเงินดีมากนะคะ พลังดีดีเลยนะ ระหว่างคุณกับเขาเหมือนมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็มีอะไรที่เชื่อมโยงกันในเหมือน ใจของคุณสองคนเนี่ย มันลึกๆมันจะมีการเชื่อมโยงกัน ที่ผูกพันกันมากๆนะคะ อะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้เปิดเผย มีสัญญาณออกมาบอกว่าอะไรบางอย่างระหว่างคุณสองคนมันยังไม่ได้เปิดเผยชัดเจนนะคะ เลยอาจจะนำมาซึ่งการรอจังหวะเวลานั่นเองนะคะ ผู้อ่านขอดูสถานการณ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะ สัญญาณ The Lover ขึ้นกรี๊ดยาวๆเลยนะ เป็นสัญญาณของเนื้อคู่คู่ครองนะคะ มีสัญญาณคามาเกิดขึ้น นั่นหมายความว่า จะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างท้าทายคุณสองคนนะคะ ที่จะต้องมีการตัดสินใจนะ การตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นการตัดสินใจที่ชัดเจนมากๆ เหมือนมี2ช้อย อาจจะมี2คนหรือมีเรื่องราว หลายๆประเด็นเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจนะคะ แล้วการตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นการพิสูจน์ความรักของเนื้อคู่นั่นเองนะคะ เป็นสัญญาณของเนื้อคู่คู่ครองนะ ความผูกพันระหว่างคุณสองคนจะทำให้เกิดการตัดสินใจ ที่ชัดเจนของเนื้อคู่นะ ว้าว พลังดีดีเลยนะคะ สัญญาณหนึ่งคือคุณทั้งคู่อาจจะมีการเริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เหมือนถ้าได้ทำธุรกิจร่วมกัน หรือว่าได้มีการลงทุนอะไรบางอย่างร่วมกันนะ ก็มีสัญญาณออกมาว่า จะประสบความสำเร็จนะคะ จะเป็นการตัดสินใจใช้สตินะ ใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจครั้งนี้ด้วยนะ มีพลังออกมาสวยมากๆเลยนะคะ ผู้อ่านขอดูพลังในอนาคตนะ พลังสัญญาณในอนาคตของคุณทั้งคู่เป็นการตัดสินใจอีกแล้ว <laughs> มีการตัดสินใจ ที่จะ move on นะคะ อาจจะมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลด้วยก็ได้นะคะ เพราะมีพลังการเดินทางนะ เป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตนะคะ เช่น move จากสิ่งที่มันไม่ work ไปสู่ชีวิตที่มัน bright สดใสดีงามมากขึ้นนะคะ หรือสถานการณ์อะไรบางอย่างระหว่างคุณสองคนนะ มันจะมีการปรับเปลี่ยน มีการส่งผ่านไปสู่มิติใหม่ที่สวยงามนะคะ และมีเรื่องราวของการขยายกิจการ การสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตร่วมกันด้วยนะ ดังนั้นทิศทางที่คุณเลือกนะของชาวราศีพิจิก เมื่อคุณเลือกด้วยเหตุผลความรอบคอบ หัวใจนะคะ ต้องมีการใช้ทุกเรื่องเลยในชีวิตมาเลือกนะ ก็คือจะมีพลังงานบวกนะคะ ที่จะดึงดูดคุณเข้าไปในทิศทางแห่งความสำเร็จ แล้วก็เป็นทิศทางของการพบเจอกันของเนื้อคู่นะคะ พลังสวยจังเลยค่ะ ผู้อ่านขอพลังงานจาก Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีพิจิกหรือเปล่านะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะ พลังงานออกมาบอกว่า ระหว่างคุณสองคนจะมีแรงดึงดูดมี attraction นะคะ จะมีแรงดึงดูดให้มาเจอกัน แล้วก็จะสร้างความโรแมนติกหวานแหววร่วมกันนะคะ คุณทั้งคู่จะหวานแหววมากๆเลยนะ แล้วก็มีพลังดึงดูดกันเข้ามานะคะ มีสัญญาณว่าคุณทั้งคู่จะช่วยเหลือดูแลกันในเรื่องราวของหน้าที่การงานการเงินความมั่นคงด้านทรัพย์สินนะคะ เหมือนคุณจะช่วยกันทำมาหากินอย่างนี้ก็ได้นะคะ ช่วยกันทำงานช่วยกันสร้างธุรกิจ และมีสัญญาณว่าคนคนนี้กับคุณเนี่ยจะสนับสนุนกันทำให้ประสบความสำเร็จด้านความมั่นคงของชีวิตนะ พลังมาสวยมากเลยนะคะ ตัวคุณเองนะคะ ขอให้มีความมั่นใจว่าคุณเหมาะสมที่จะได้รับความรักที่ดีที่สุดนะ You deserve love นะคะ Romance Angel บอกว่าขอให้คุณ ใช้พลังของหัวใจ ใช้พลังของความรักในการที่จะดึงดูดคนที่เป็นเนื้อคู่นะคะ มีสัญญาณเนื้อคู่ คู่ครองเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะ ผู้อ่านขอพลังงานจากจักระนะคะ ซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะ อยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีพิจิกหรือเปล่านะคะ จักระออกมาบอกว่า อะไรก็ตามที่คุณได้รับรู้รับฟังจากสิ่งแวดล้อมข้างนอกนะคะจะเป็นเพื่อนหรือสังคมที่คุณอยู่นะคะ ขอให้คุณใช้พลังงานบวกในการที่จะพิจารณาเหมือนมีวิจารณญาณอะไรประมาณอย่างนั้นนะ <laughs> ที่จะพิจารณาว่าอะไรคือสิ่งที่เป็น บวกอะไรคือสิ่งที่เป็นลบเนาะเราสามารถเลือกที่จะรับฟังสิ่งนั้นได้นะ ที่จะสร้างพลังเราให้เข้มแข็งนะคะ ในหัวใจของคุณนะคะ มันเหมือนยังไม่มั่นใจในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะจักระบอกว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ขอให้คุณเปิดใจ ขอให้คุณใช้หัวใจในการสัมผัส เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยจะมีแรงดึงดูดที่ผูกพันกันมากๆเลยนะคะ แล้วจะทำให้หัวใจคุณมีความเข้มแข็งมั่นคงในเรื่องของความรักนะ คนคนนี้ที่เข้ามาจะทำให้คุณมั่นใจในความรักมากขึ้นนะ แล้วตัวคุณเองจะมีพลังบวกที่สวยมากๆเลยนะคะ เพราะมีพลังของ enlightenment หมายความว่าคุณจะค้นพบคำตอบของชีวิตของความรัก เป็นอะไรที่สดใสสวยงามนะคะ ไบรท์มากๆ มีสัญญาณว่าจักระท้าทายให้คุณออกมาเดินทางหรือลุกขึ้นมา เตรียมตัวทำอะไรบางอย่างเพื่อความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ พลังสวยมากเลยค่ะ สิ่งที่คุณเจอนะคะ ทิศทางที่คุณต้องเลือก สิ่งนี้จะเป็น destiny ของคุณนะกรีดยาวๆเลยนะคะ เป็นพรหมลิขิตนะคะ คนคนนี้เขาเป็นเนื้อคู่ เป็นคู่พรหมลิขิตของคุณนั่นเองนะ หมายถึงว่าจะมีทิศทางบางอย่างให้คุณได้เลือกนะคะ เมื่อคุณใช้พลังงานบวกในการเลือกในการตัดสินใจ แล้ว สิ่งนั้นจะเหมือนกับว่าจะจูนน่ะจะ เชื่อมโยงนะคะ พลังของคุณสองคนให้มาเจอกันนะคะ นี่คือพลังของ Destiny เป็นพลังของการเลือกทิศทางของชีวิตนั่นเองนะคะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลาย ให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ